ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักนกเขาใหญ่ และการต่อนกเขาใหญ่นะครับ กับพ้อกันอีกคือเก่านะครับผม ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ กะ พ้อกันคลิปนี้กับพากวนอูจูเนียร์มาเล่นปลานะครับผม ก็ฝากลุ้นและ รับชมไปนำกันได้นะครับผม ติดตามลุ้นและรับชมเบิ้งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม นะครับ แต้มที่ 78 กวนอูจูเนียร์ยามเช้าๆครับ จักกุกกับบ่ฮู้พี่น้อง มาเร็วนะครับ นี่นะครับผม มันหมานยามเช้าๆครับ ขึ้นหวานหมานเจี๊ยบคือเก่าล่ะพี่น้อง อาจารย์เก่งกองทิพย์จัดให้ครับ นี่ครับผม ถือ2 นิ้วนะครับ มันหมานครับพี่น้อง หมานยามเช้าครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ได้เวลาไปเหตุงานแล้วนะครับ กวนอูจูเนียร์นะครับผม แต้มที่ 78 ครับผม นี่นะครับผม ก่อนสิเขาไปเหตุงานก็ได้จักหลักนะครับ บัดนี้ก็สิเขาไปเหตุงานนะครับผม กะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานได้ออกไม้ก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อๆไปครับผม